สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 19 ตุลาคม 2564 ค่ะสำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ นักลงทุนที่ถือสถานะ Long Position ลงซื้อขึ้นขาย เน้นเล่นสั้นๆ ตามการแกว่งตัวในกรอบรายวัน นักลงทุนที่ถือสถานะ Short Position แนะนำให้เล่นสั้น ขายก่อนหากไม่ผ่านแนวต้าน และซื้อปิดทำกำไรตามแนวรับ โดยเน้นเล่นสั้นตามการแกว่งตัวในกรอบเท่านั้น สำหรับแนวรับที่ 1 ในวันนี้ 1,760 เหรียญ แนวรับที่ 2 1,750 เหรียญ แนวต้านที่ 1 1,785 เหรียญ และแนวต้านที่ 2 1,800 เหรียญ ทิศทางราคาทองคำวันนี้ ราคาทองคำเคลื่อนไหวในกรอบแคบ โดยระหว่างเคลื่อนตัวในกรอบ 1,760 ถึง 1,766 เหรียญ และเช้านี้เปิดค่อยๆ ขยับขึ้นเล็กน้อย และทดสอบแนวต้านระยะสั้นบริเวณ 1,775 เหรียญอีกครั้ง โดยภาพรวมจะเห็นถึงปริมาณการซื้อขายที่เบาบาง ด้าน SPDR ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติม ในส่วนของดัชนีดอลลาร์ ปรับอ่อนค่าลงเล็กน้อย Industrial Production ออกมาแย่กว่าที่คาด โดยดัชนีดอลลาร์ยังอ่อนค่าต่อเนื่อง และเช้านี้เคลื่อนไหวต่ำกว่า 94 จุด ในส่วนของเงินบาทแข็งค่าขึ้นจาก 33.47 บาทต่อดอลลาร์ มาเคลื่อนไหวบริเวณ 33.38 บาทต่อดอลลาร์ในเช้านี้ สำหรับวันนี้ต้องติดตามข้อมูลเศรษฐกิจสำคัญของสหรัฐได้แก่ Building Permits และ Housing Start ที่คาดว่าจะออกมาแย่ลงทั้งคู่ วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำเคลื่อนตัวไซด์เวย์ คาดว่าจะมีแนวรับ 1,760 เหรียญ และแนวต้าน 1,785 เหรียญ สำหรับ Gold Online Future และ Gold และ COMEX Gold จะมีแนวรับ 1,763 เหรียญ และแนวต้าน 1,788 เหรียญ ในส่วนของทองคำไทยวันนี้คาดว่าจะปรับขึ้นได้ราว 50 บาทต่อบาททองคำ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ